พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจัดให้มีการตรวจโควิด -19 เชิงรุกให้กับข้าราชการตำรวจและประชาชน ซึ่งมีมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยการเว้นระยะห่างล้างมือให้สะอาด สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ลดการสัมผัสในการตรวจ ให้ผู้ตรวจเดินไปที่จุดลงทะเบียนนำบัตรประชาชนเสียบเข้าที่ช่องอ่านบัตร บอกเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ แล้วรับสติกเกอร์1ใบเพื่อยืนยันตัวตนจากนั้นเจ้าหน้าที่คอมพิวเตอร์จะทำการติดสติกเกอร์อีก1ใบที่ถุงพลาสติก ไว้สำหรับใส่ตลับตรวจ ส่งให้กับเจ้าหน้าที่ swab ผู้เข้ารับการตรวจเดินเข้าจุดตรวจหาเชื้อแบบ Rapid Antigen Test เจ้าหน้าที่ swab เปลี่ยนถุงมือทุกครั้งเมื่อทำการตรวจ อุปกรณ์การตรวจประกอบไปด้วยก้านพลาสติกสำหรับแยงจมูก ตลับทดสอบ น้ำยาทดสอบ หลอดใส่น้ำยาทดสอบ ถุงพลาสติกติดสติกเกอร์ของผู้เข้ารับการตรวจ เจ้าหน้าที่ swab แยงจมูกแล้วนำก้านพลาสติกใส่ในหลอดทดสอบที่มีน้ำยาพร้อมตรวจเพื่อทำการสกัดหาเชื้อ โดยหยดน้ำสกัด3หยดลงบนตลับทดสอบ แล้วใส่ในถุงพลาสติกที่เตรียมไว้ที่จุดอ่านผล เจ้าหน้าที่สแกนบาร์โค้ดบนสติกเกอร์เพื่อพิมพ์ใบแสดงผลการตรวจเมื่อครบกำหนดเวลาอ่านผลตรวจตามเวลาที่ระบุบนแผ่นสติกเกอร์ กรณีที่มีผลบวกจะส่งตัวผู้รับการตรวจไปหน่วยแพทย์เพื่อทำการเอ็กซเรย์ปอดและตรวจหาเชื้อในโพรงจมูกแบบ RT-PCR แล้วทำการรักษาให้ยาฆ่าเชื้อไวรัสทันที และส่งตัวผู้ป่วยกักตัวในสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยแต่ละบุคคล โครงการดีๆนี้เกิดขึ้นจากแนวคิดและปรับปรุงของระบบผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ความเสียสละอดทนของเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วน โดยเฉพาะจิตอาสาที่ทำงานด้วยความเข้มแข็งอดทนและเสียสละ